ครับผม
สวัสดีครับ
ตั้มหำตรง
หมูหยองเซเว่นเล็กสิงแดก
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้มีมีอย่างมีอย่างเมนูอย่าง
มื้อนี้นี่แล้วสิตำไอ้เซลเซลมอนครับพี่น้อง
แซลมอน
แมน
กินกับหยัง เฮ้ยโปรดิวเซอร์กูแมงหัวเตือนกูเหลือเงิน
กินกับผักแล้วกับผักกับหญ้าไปตี้เนาะ
<laughs> โคตรเท่อะมื้อนี้เรามี
อาหารเฮา
แม่ครัวมาจากอ่าประเทศนะครับประเทศนอก
เดี๋ยวพวกนี้
ประเทศใดบุนี่บ่ฮู้นะครับ <laughs> นี่โคตรเท่เด้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับว่ากำลังเฮ็ดอีหยังกันแน่โอ้โคตรเท่บอกเลย ครับตอนนี้ครับเฮียตั้มไปเด็ดผักเด็ดหญ้ามาจากไหนบุนี่
ผักใหม่ๆเลยครับมีหากพร้อม
ปลูกเองพร้อม
ปลูกเองอยู่หลังบ้าน
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
บอกเลยว่าออร์แกนิกไร้สารนะครับบอกเลย อันนี้นะครับก็สิเป็นน้ำซุปเด้อครับนี่ให้เบิ่งก่อนนี่น้ำซุปนี่ว้ายน้ำซุปฟดบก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 พร้อมโอ้โหหอยนางรมโตใหญ่ๆนี่เบ้าไอ้ซ้ำฝ่ามือบ่น่ะเบิ่งเบิ่ง โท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  เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับว่าสิเป็นเมนูหยังนี่ครับเบื้องหลังความแซ่บครับนี่ครับ
อืม
แซลมอนพันนะอันนี้หั่นออกแล้วหน่อยนึง
ยอด ขวัญนะขวัญ
อันนี้ก็สิน้ำยำครับน้ำยำแซลมอน
เดี๋ยวน้ำทาจำ
โอ้ยน้ำยำน้ำยำ นี่ครับบรรยากาศครับยามแลงครับอยู่กับทุ่มลมนะครับสายซีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสุดยอดอีหลีวะพูดนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แก๊งร้อยสี่ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านร้อยสี่พี่น้อง
สวัสดีครับโคเท่
ไม่ผู้ใดเนี่ย มื้อนี้หมูหยองสิมาตำ แซลมอนให้กินครับพี่น้องหลังจากที่ถ่ายคลิปไปแล้ว บ่เบิดพี่น้องนี่
น้องอันกินอะไรคะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนค่ะโคตรเท่
เนี่ยเอาเลยเนี่ย
ยอดอะ ปลาแซลมอนนี่เขากินกับวาซาบิบ่แม่น
เนี่ย
นะ
กินกับซอสซาอุ
นะ
ยาอุอีหยังอุตุมิอีหยัง
ยังอยู่โซยุ
เออโซยุ นี่ครับ แต่ที่นี่เขากินแบบ อีสานบ้านเขา
มันตกมาถึงมือลูกอีสานแล้ว มันก็ต้องรัดแป้ง
โคตรแซ่บบอกเลย
โอ้แซ่บไปจังเลย
พี่น้องเลย
อืม
บ่ได้บ่แสบไปหาหมอฟ้าวเด้อจ้ารอดเด้อเหลือแต่ไล่ถ้วยเด้อน่ะ
ครับแซ่บพี่น้อง
อืม
เอ่อ
ใส่กับมะละเนาะพี่นกเนาะโอ้โหครบฟับอ่ะ
เพราะว่ากินนั่น มะเขือเทศผิวสีดีผมกินมาตลอดยี่สิบห้าปี
ไม่เห็นจะจริง
กินมะพร้าวดิ อ่า
มะพร้าว
ปวดหลังอยู่กินไม่ได้
โอ้โหตัวเอฟ
อืม
โอ้โหสุดยอดมามามา
กล้องพิมพ์ตันนี่หว่า
มาแม่แม่ครัว เผ็ดนะมาหาน้ำกินมัน
อ๋อยอด
อ๋อ memory เต็ม นี่แหละไปถ่าย
มาแม่หมู
ตั้มมึงอยู่ก็ memory เต็มจะได้มาก
สัตว์แม่ นี่ละนี่ละแบบนี้ละนี่
โอ้เผ็ด
อื้อหือ
ครับของเขาอยู่
นี่ยังอีกนั่น จะแก้แสบท้องจะได้กินข้าวคือกันน่ะ
กล้องผมไปแล้ว ขอใส่กล้องคนอื่นนะ
โอเค
ว้ายเผ็ด